ครับ โอ้ทรายครับ โอ้ฝีมือครับตัวนี้ ใช้ได้เลยครับ โอ้เสียงตัวไหนลั่นมาอีกเนาะเนาะ เอา จี เอ็กซ์ แซด ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้มาดูพี่ใหญ่ครับ ดันโค้งร้อยศพเนาะ โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ อุ้ยเสียงเสียงลั่นมาเลยพี่น้อง ดูซิว่าจะเข้าเหลี่ยมไหน ขึ้นตรงไหมอู้ตรงครับตรงครับ อู้มีสายครับสายเนาะ สายหาเหลี่ยมหาลายครับ โอ้สายครับ โอ้ฝีมือครับตัวนี้ ใช้ได้เลยครับ สายเนาะ สายเพื่อจะให้รถไม่ลื่นครับ โอ้ฝีมือครับฝีมือฝีมือ แม่ ใช้ได้เลยครับดูครับ สายขึ้นมาเลยเนาะ แม่ อุ้ย ดูครับเลื้อยขึ้น เลื้อยขึ้นเหมือนงูเลยครับอุ้ย เล็งว้าวสับโชยครับ หมดไหม อุ้ยลื่นครับลื่นลื่นลื่นสายช่วยครับ แม่ตัวนี้ ยอมรับเลยครับฝีมือเนาะโอ้ แสดงว่าเคยวิ่งกับเส้นนี้เนาะ รถเปล่าครับโอ้สับส่งอีกครับพี่น้อง ตรงนี้นี่ก็จะลื่นครับ หญ้ารกหน่อยครับได้มาอยู่เหลี่ยมนี้เนาะ <laughs> กำลังทำทางครับช่วงนี้ ได้ไหม ได้อยู่ครับแม่ โชเฟอร์นี่ฝีมือฝีมือฝีมือ โชเฟอร์ฝีมือมากครับเลื้อยขึ้นไปเนาะ โอ้เลื้อยขึ้นสบายสบายเลยครับแม่ฝีมือจริงๆครับยอมรับเลยครับสายขึ้นมาเลยเนาะ เอาโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ